ในช่วงเวลาที่ทั่วโลกกำลังจับตามองความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลาง ล่าสุดอิหร่านได้ประกาศคำสั่งที่สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อภูมิภาคและต่อประชาคมโลก คำสั่งให้โจมตี ถูกเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการ ทำให้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง โดยเป้าหมายที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือชื่อของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ ทรัมป์ที่ดูเหมือนจะถูกจับตามองในปฏิบัติการที่หลายฝ่ายเรียกว่า Blue Military Operation การเคลื่อนไหวครั้งนี้กำลังสร้างคำถามสำคัญว่า โลกกำลังเดินไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่หรือไม่ สิ่งที่ทำให้คำสั่งของอิหร่านครั้งนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ก็คือความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตที่สหรัฐอเมริกา เคยใช้โดรนสังหารนายพลกอเซมสุไลมานีเมื่อหลายปีก่อนซึ่งถือเป็นการสูญเสียผู้นำทางการทหารที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของอิหร่าน และในความทรงจำของชาวอิหร่านนั่นคือการกระทำที่ยังไม่ได้รับการชำระบัญชีอย่างเป็นธรรม ความเจ็บปวดในอดีตได้ถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นแรงผลักดันในปัจจุบัน และประกาศล่าสุดนี้คือการย้ำเตือนว่าพวกเขายังไม่ลืม คำว่า Order to Strike ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยแถลงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความพร้อมของกองทัพอิหร่าน ที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาศักยภาพทางทหารอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านขีปนาวุธพิสัยไกลระบบป้องกันภัยทางอากาศและกำลังพลที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด การแสดงพลังด้วยการซ้อมรบขนาดใหญ่ การทดสอบขีปนาวุธและการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆล้วนเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าอิหร่านไม่ต้องการอยู่ในฐานะเพียงผู้ป้องกัน แต่พร้อมจะก้าวสู่การเป็นผู้ตอบโต้เชิงรุก ในเวลาเดียวกันความเคลื่อนไหวนี้ได้เชื่อมโยงกับชื่อของโดนัลด์ ทรัมป์อย่างชัดเจนสื่อท้องถิ่นและต่างประเทศรายงานตรงกันว่า ทรัมป์ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ของปฏิบัติการสีฟ้าหรือ Blue Military Operation ข้อความนี้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในสหรัฐอเมริกา เพราะแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้นำประเทศแล้ว แต่สถานะทางการเมืองและอิทธิพลในสังคมอเมริกันยังคงมหาศาล การที่อดีตผู้นำถูกรัฐบาลต่างชาติขู่คุกคามโดยตรงเช่นนี้ ถือเป็นการท้าทายศักดิ์ศรีของสหรัฐอเมริกา ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปฏิบัติการ Blue Military Operation ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นมากกว่าแผนการทางทหารธรรมดา มันอาจหมายถึงยุทธวิธีการกดดันเชิงจิตวิทยา การใช้สื่อเพื่อสร้างความหวาดหวั่น และการส่งสัญญาณไปยังพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ว่าอิหร่านพร้อมจะขยายการตอบโต้ได้ทุกเมื่อ การเลือกใช้คำว่า Blue ยังถูกตีความว่าเป็นการสื่อถึงกองทัพหรือรัฐบาลที่มีความเกี่ยวพันกับสีประจำชาติของสหรัฐอเมริกา นั่นยิ่งทำให้ข้อความนี้เต็มไปด้วยนัยทางการเมือง ขณะเดียวกันทำเนียบขาวและกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้การคุกคามใดๆมาลดทอนความมั่นคงของชาติสื่อรายงานว่ามีการเพิ่มมาตรการคุ้มครองบุคคลสำคัญ รวมถึงทีมงานใกล้ชิดของทรัมป์และยังมีการเคลื่อนไหวของเรือรบสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียที่มากขึ้นเรื่อยๆการแสดงกำลังทางทะเลในครั้งนี้ รวมถึงการซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรอย่างซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลกำลังถูกจับตามองว่าอาจเป็นการตอบสนองโดยตรงต่อถ้อยแถลงของอิหร่าน นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้โลกกังวลก็คือความเสี่ยงที่ความขัดแย้งนี้จะบานปลายเข้าสู่การเผชิญหน้าระดับภูมิภาค อิสราเอลซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของอิหร่าน แสดงท่าทีพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกา และมีรายงานว่าได้เพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศ ขณะที่กองทัพเรืออิสราเอลเองก็ถูกสั่งให้เตรียมพร้อมสูงสุด หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ในโลกขององค์การทูตหลายประเทศออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอดทนและใช้การเจรจาเป็นเครื่องมือหลัก สหประชาชาติออกแถลงการแสดงความเป็นห่วงอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ และเตือนว่าการโจมตีส่วนบุคคลโดยเฉพาะอดีตผู้นำประเทศอาจเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ในทางปฏิบัติการห้ามปรามด้วยถ้อยแถลงเพียงอย่างเดียวดูเหมือนจะไม่เพียงพอ สิ่งที่น่าสนใจคือการตอบสนองของสังคมอเมริกันเอง มีทั้งกระแสที่เรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องทรัมป์อย่างเต็มที่ เพราะการคุกคามอดีตประธานาธิบดีถือเป็นการโจมตีเกียรติภูมิของประเทศ แต่ก็มีอีกด้านที่มองว่าคำประกาศของอิหร่านเป็นเพียงการสร้างภาพเชิงสัญลักษณ์ เพื่อปลุกเร้าอารมณ์ประชาชนภายในประเทศ มากกว่าจะเป็นการลงมือปฏิบัติจริง ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ตลาดพลังงานโลกก็ตอบสนองทันทีราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่า ความตึงเครียดในอ่าวเปอร์เซียจะส่งผลกระทบต่อการขนส่งน้ำมัน ซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจโลก นี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องความมั่นคง แต่ยังเกี่ยวพันโดยตรงกับชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลก การประกาศ Order to Strike ของอิหร่านครั้งนี้จึงเป็นเสมือนการโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในสนามที่สงบ เกิดคลื่นกระเพื่อมที่ส่งผลไปทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นการทหารการเมืองเศรษฐกิจหรือการทูตระดับความรุนแรงของคลื่นนี้จะขยายตัวมากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายในช่วงเวลาข้างหน้า สิ่งที่หลายฝ่ายกำลังจับตาคือการเคลื่อนไหวของ Blue Military Operation ว่าจะถูกนำมาใช้จริงหรือไม่หากเป็นเพียงปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์ สถานการณ์อาจค่อยๆ คลายตัวลงแต่หากมีการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดการสูญเสียจริงโลกอาจต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ตอนนี้ทั่วโลกต่างเฝ้ารอดูว่าอิหร่านและสหรัฐอเมริกาจะเลือกเดินไปบนเส้นทางใดจะเป็นเส้นทางแห่งการเผชิญหน้า หรือเส้นทางแห่งการประนีประนอม แต่สิ่งที่แน่นอนคือประกาศครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่า ความบาดหมางในอดีตยังคงส่งผลต่อปัจจุบัน และยังคงเป็นเชื้อไฟที่พร้อมจะจุดติดขึ้นได้ทุกเมื่อ ในสถานการณ์ที่ความจริงกับภาพลักษณ์ทางการเมืองถูกผสมผสานกัน เราคงต้องรอดูว่าเรื่องราวจะพัฒนาไปในทิศทางใด แต่ที่แน่ๆโลกกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่เปราะบาง และทุกการเคลื่อนไหวทุกถ้อยคำและทุกการตัดสินใจของผู้นำจะส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อความมั่นคงของทั้งภูมิภาคและโลกใบนี้